สวัสดีครับนักศึกษา ในบทนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของแรงนะครับหรือระบบของแรงนะครับ เราก็จะมาว่ากันด้วยวิธีการเขียนแรงนะครับแล้วก็ การรวมแรงหาแรงลัพธ์ต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ในการศึกษาถึง เรื่องนะครับ กฎของนิวตันหรือว่า กฎของฟิสิกส์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแรงต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มารู้จักเกี่ยวกับความหมายของแรง กันก่อนนะครับว่าแรงเนี่ยคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าแรงเนี่ยนะครับคือการกระทำของวัตถุหนึ่งที่มีต่ออีกวัตถุหนึ่ง และส่งผลให้วัตถุที่ถูกกระทำนั้นมีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปในทิศทางของแรงที่มากระทำยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับจูงสุนัขอยู่ด้วยเชือกเส้นหนึ่งนะในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ สุนัขเนี่ยนะครับก็จะถูกเชือกนะครับดึงนะด้วยแรงตึงเชือก นะครับด้วยแรงตึงเชือกไปในทิศทางเดียวกับเส้นเชือกนี้ใช่ไหมครับโดนดึงอยู่นะ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสุนัขตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมี แนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ ไปในทิศทางของแรงที่มากระทำหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปตาม ทิศทางของเชือกที่ดึงอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของแรง นะตัวอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับแรงกระทำหนึ่งแรงเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยขนาดนะครับ ทิศทางนะครับและจุดกระทำของแรงนะจะประกอบไปด้วยสามส่วนนี้ นะครับดังนั้น แรงจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะครับ นักศึกษาลืมหรือยังครับเรื่องของเวกเตอร์นะครับ ถ้าลืมต้องกลับไปทบทวนให้ดีนะครับ การบวกการลบเวกเตอร์เอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้นะครับที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ นะพื้นฐานต่างๆเหล่านั้นก็จะต้องเอากลับมาใช้อยู่นะครับ เรื่องของเวกเตอร์นะครับ ที่แรงเป็นเวกเตอร์ก็เพราะว่ามันมีทั้งขนาดและทิศทางนั่นเองนะครับ นะครับดังนั้น พื้นฐานทางด้านเวกเตอร์อย่าลืมนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของการเขียนแรงนะครับในสองและในสามมิตินะครับว่า เราสามารถเขียนแรงในรูปของเวกเตอร์ได้อย่างไรนะครับก็คล้ายๆกับเรื่องของเวกเตอร์นะครับ ก็คือนะครับแต่ว่าในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับเราจะเขียนเวกเตอร์ของแรงให้อยู่ในรูปของ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน x และแนวแกน y ซึ่งก็คือเวกเตอร์ i แล้วก็เวกเตอร์ j แบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน x และแนวแกน y นะครับแบบที่หนึ่งก็คือ นะครับเวกเตอร์ของแรงเวกเตอร์ F เท่ากับ fx ซึ่งเป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน x นะครับ คูณด้วย เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน x หรือว่าเวกเตอร์ i ตัวนี้นะครับบวกกับ fy ซึ่งเป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน y นะครับคูณอยู่กับ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน y หรือก็คือเวกเตอร์ j แบบนี้นะครับ ความหมายของสมการแรกนี่คืออะไรนะครับความหมายของสมการแรกนี่ก็คือนะครับสมมุติว่าเรามีแกน x และแกน y แบบนี้ นะครับนี่คือแกน x และนี่คือแกน y นะครับ แล้วก็มีเวกเตอร์ของแรง นะครับเป็นเวกเตอร์ F นะครับ ถ้าเราแตกแรง F นะครับ ไปตามแนวแกน x นะครับ เราก็จะได้นะครับ เวกเตอร์ นะครับของแรงตามแนวแกน x เป็น fx คูณอยู่กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน x หรือว่าเวกเตอร์ i นะครับ และเมื่อแตกแรงไปตามแนวแกน y นะครับ นะครับเราก็จะได้เป็น fy นะครับคูณอยู่กับ unit เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน y นะครับหรือว่าเวกเตอร์ j นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าพิจารณานะครับตามกฎ นะครับการรวมกันของเวกเตอร์นะครับด้วยกฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับหรือหางต่อหัวเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ใช่ไหมครับว่า เวกเตอร์ f นะครับก็จะเท่ากับนะครับผลรวมของ fx นะครับ i บวกกับ fyj นะครับก็คือ นี่ก็คือที่มานะครับของสมการแรกนี้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับถ้าเราพิจารณานะครับ สามเหลี่ยมนี้นะครับสามเหลี่ยมนี้ นะครับสมมติว่าเราพิจารณาสามเหลี่ยมนี้นะครับ นะครับ โดยที่เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุมเซตากับแกน x ใช่ไหมครับ นะครับ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมนี้เนี่ยนะครับจะมี นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับมีขนาดเท่ากับ นะครับ ขนาดของเวกเตอร์ f นะแล้วมีด้าน ที่อยู่ตรงข้ามมุมเซตานะครับเท่ากับ องค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน y นะครับแล้วก็มี นะครับด้านที่ฐานเท่ากับ fx หรือองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน x นะครับ จากความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิติเราก็จะได้นะครับว่า cos เซตานะครับ ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉากใช่ไหมครับจะเท่ากับ fx ส่วน ขนาดของเวกเตอร์ตามแนวแกน f อ่ะขนาดของเวกเตอร์ f นะครับ และ ไซน์เซตานะครับเท่ากับ นะครับ ไซน์ข้ามฉากใช่ไหมครับ fy หารด้วย ขนาดของ เวกเตอร์ f แบบนี้นะครับ นะครับ จากความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิติแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็จะได้สมการที่สองตามมานะครับ นั่นก็คือว่า fx ของเรานะครับจะมีค่าเท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ f cos theta นะครับบวก คูณกับเวกเตอร์ i บวกกับ นะครับ fy นะครับก็คือขนาดของเวกเตอร์ f คูณกับ sin theta นะครับ แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ j นะครับซึ่งเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน y นะครับแบบนี้ นะครับ นะก็จะได้สมการที่สองออกมานะครับไม่ยาก นะครับ ส่วนสมการสุดท้ายนะครับ นะครับ ก็คือ เขาต้องการจะบอกว่าเวกเตอร์ f เนี่ยนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของขนาดของเวกเตอร์ f นะครับคูณอยู่กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน f นะฮะ อ่าขอโทษครับคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ตามแนวแรงของ f นะครับก็คือเวกเตอร์ e เนี่ยนะครับเวกเตอร์ e นะเวกเตอร์ e นี่ในที่นี้ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแรง f นะถ้า f มันมีลักษณะทิศทางเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวกเตอร์ e นะครับก็คือเวกเตอร์ที่นะครับ นะครับ มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ f นะครับแต่ นะครับแต่ ขนาดของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ นะเวกเตอร์ e เนี่ยนะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับนักศึกษาลองไปทบทวนเรื่องของ เวกเตอร์หนึ่งหน่วย นะครับให้ดีนะครับ นะก็จะเข้าใจนะครับ นะเนื่องจากว่า e คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนว แรงของ f ดังนั้นเมื่อคูณด้วยขนาดของ f เอาเวกเตอร์ f เข้าไป นะครับมันก็จะได้ เวกเตอร์ ที่มีขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับที่เท่ากับเวกเตอร์ f นั่นเอง นะนี่ก็จะเป็นการเขียนแรงในสองมิตินะครับ สำหรับกรณีสามมิตินะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีสามมิตินะครับ เราก็จะมีองค์ประกอบ นะครับของเวกเตอร์ตามแนวแกน z เข้ามานะครับหรือก็คือ fz นั่นเองนะครับซึ่งจะคูณอยู่กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแนวแกน z หรือเวกเตอร์ k นะครับ และถ้าเกิดว่าจะเขียนให้อยู่ในรูปของ นะครับ มุมโคไซน์เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ f จะมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ f คูณด้วย นะครับ cos alpha i บวกเวกเตอร์ f cos beta j บวกกับขนาดของเวกเตอร์ f cos gamma k นะครับ ซึ่ง เจ้ามุม cos alpha cos beta cos gamma เนี่ยนะครับก็จะเป็นโคไซน์ทิศทางของแรง F นะครับ โดยที่มุมอัลฟาเบต้าแกมมาก็จะเป็นมุมระหว่างแรง F ที่กระทำกับแกน x y z ตามลำดับนั่นเอง ตรงนี้นี่ให้นักศึกษาลองกลับไปทบทวนเรื่องโคไซน์ทิศทางของ เวกเตอร์นะครับก็จะเข้าใจนะครับลักษณะการทำมุมของ มุมทั้งสามนี้นะครับว่ามันทำมุมอย่างไรนะครับ นะฮะ เขียนให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ สมมติว่าเรามี นะแกน แบบนี้นะครับ เป็นแกน x y z นะครับ มีเวกเตอร์อยู่เวกเตอร์หนึ่งเป็นเวกเตอร์ f นะครับ มุมอัลฟานะครับก็จะเป็นมุมที่เวกเตอร์ f เนี่ยนะครับ กระทำอยู่กับแกน x ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือมุมอัลฟา นะครับ ส่วนมุมเบต้านะครับก็จะเป็นมุมที่เวกเตอร์ f กระทำกับแกน y ก็คือมุมนี้นะครับ มุมเบต้า แล้วมุมแกมมานะครับก็จะเป็นมุมที่เวกเตอร์ f กระทำกับแกน z นะครับก็จะเป็นมุมนี้นะแสดงมุมทั้งสามนะครับ และแน่นอนนะครับก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของขนาดของเวกเตอร์ F คูณด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับที่ มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ F ได้นะครับในลักษณะนี้ นี่ก็เป็นลักษณะของการเขียนแรงในสองและสามมิตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอนักศึกษาลองดูตัวอย่างก็จะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ